รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับกับผู้ชมทุกเพศทุกวัย
Starberry.
เจอกันที่เก่าเวลาเดิมกับเจเจคนสวยในรายการ Starberry ค่ะ วันนี้เจเจก็มีของติดไม้ติดมือมาฝากนะคะ เรียกได้ว่าพร้อมเสิร์ฟแบบด่วนๆเลยล่ะค่ะ งานนี้มีทั้งหวาน เผ็ดขม อมเปรี้ยว อุ๊ไม่รอช้าค่ะ ตามเจเจมาเลย หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีโมเดลลิ่งชื่อดังอย่างคุณบาสณัฐวุฒิออกมาแฉกลางงานอีเวนต์ว่าหนุ่มแบงค์ทิวราหรือแบงค์ Love Sick ได้ฉีกสัญญาที่เซ็นไว้กับตน โดยทางหนุ่มแบงค์ก็ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว ชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่ล่าสุดค่ะ ทางโมเดลลิ่งชื่อดังก็ได้บุกมาถึงช่องของเจเจพร้อมเคลียร์ชัดถึงเรื่องที่ว่าหนุ่มแบงค์ฉีกสัญญาหรือไม่ มันเป็นอะไรยังไงโอ๊ยงงไปฟังกันเลยค่ะ
อย่างในตัวสัญญาเองนะครับ น้องเขาเซ็นสัญญากับผมวันที่ 9 นะครับ 9 เมษาปี 57 ครับผม
Okay.
ปี 57 นะครับที่เราเจอเขาที่งานงานหนึ่งนะครับ คือตั้งแต่ที่น้องเข้ามาเราดูแลน้องมาตลอด
น้องเข้ามาเราดูแลน้องมาตลอด
นะครับ เราดูแลน้องเราส่งน้องเรียนหรืออะไรยังไงมาตลอดนะครับ งานอะไรต่างๆ ก่อนหน้าที่เราจะไปออดิชั่น Love Sick เราก็มีงานให้น้องอยู่ตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราละทิ้งหรือว่าเซ็นกับเราแล้วอยู่ๆเราพาน้องมาออดิชั่นติด Love Sick จากนั้นหายหน้าหายตาไปเลย ถ้าเป็นแบบนั้นผมก็ยังโอเคอยู่
ฮะ Love Sick นี่ไม่ได้เป็นงานแรกของน้องนะครับ
ใช่ครับผมไม่ใช่งานแรกครับ
ไม่ใช่งานแรกครับ น้องเขาออกงานมาตลอดนะครับ ตลอดเวลาปีกว่าๆเนี่ยที่อยู่กับคุณบาสมาเนี่ย คุณบาสก็พาออกงานตลอดนะครับ จนเป็นที่รู้จัก แล้วน้องเขาก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับงานได้
ของผมเองนะครับ อย่างที่บอกเลยว่าเราพร้อมที่จะคุยนะครับ เราพร้อมที่จะคุยว่าตกลงข้อสรุปนี้คือจะเป็นแบบไหนเป็นยังไง
หืม
คือเราพร้อมที่จะคุย แต่ทางตัวทางน้องเอง หรือว่าทางผู้ปกครองเอง ก็ออกมาแถลงมาชัดเจนว่าเขาจะไม่คุยละ เขาก็จะดำเนินของเขาต่อไป ก็คือเขาก็จะฟ้องร้องต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห เจเจว่าแล้วนะคะว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆ แน่นอนค่ะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าเจเจจะคาบข่าวมาบอกคุณผู้ชมแบบด่วนๆเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มักจะอัปเดตชีวิตส่วนตัวให้ได้ติดตามอย่างต่อเนื่องใน IG เลยนะคะสำหรับหนุ่มบอยปกรณ์ที่ล่าสุดเจ้าตัวอัพคลิปลง IG กับน้องวันใหม่บนรถพร้อมข้อความที่ว่าปอลอถ่ายช่วงรถติดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าหนุ่มบอย กลัวมีกระแสดราม่าถ่ายรูปขณะขับรถหรือเปล่าแต่งานเข้าแล้วล่ะค่ะเพราะมีตาดีเห็นน้องวันใหม่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยด้วย แล้วสถานะกับน้องอิงฟ้าไปถึงไหนแล้วคะแถลงไขทั้งหมดให้เจเจฟังด่วนๆเลยค่ะ
อ๋อไม่ครับวันใหม่คาด belt ตลอดนะครับแต่ว่าบางทีเขาด้วยถ้าเวลาเขามานั่งข้างหน้าที่คาดไอ้สายไอ้ตัวเฉียงเนี่ยมันจะมาคาดหน้าเขาก็จะคาดแค่ตรงเอวแต่ว่าในรูปอาจจะไม่เห็นแค่นั้นเองครับผม
ลงรูปน้องวันใหม่ในรถแล้วต้องลงแคปชั่นว่าถ่ายตอนรถหยุดนะกลัวดราม่าหรือไงฮะ
อ๋อใช่บางทีเราลงอะไรเราก็ต้องระวังเนาะคือเราก็ไม่อยากให้คนบอกว่าเออเดี๋ยวขับรถไปถ่ายไปอันตรายอะไรเงี้ยก็เราก็ต้องบอกว่าก็รถหยุดจริงๆเดี๋ยวแบบเพราะว่าเขาไม่เห็นวิวข้างนอกรถมันหยุดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ที่บอกบนเวทีในงานบอกว่าอยากอุ้มหลาน
อ๋อ
คิดหนักไหมคะ
เราก็เลยบอกหน่องเลย คือความจริงแม่เขาแซวเล่นมากกว่าผมว่าคือบนเวทีเขาแซวเล่นเพราะว่าพอผมมาทำงานตรงนี้แล้วอะแม่เขาก็รู้ว่าเออจังหวะที่จะแบบ แต่งงานกับใครอะไรมันก็คงต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยเพราะเราทำงานตรงนี้ก็ยุ่งด้วยอะไร
อย่างล่าสุดมีคนไปถามคุณแม่แบบถามเรื่องน้องอิงฟ้าอะไรเงี้ยว่าโอกาสเป็นยังไงคุณแม่บอกว่าเป็นแค่เพื่อน
ครับผมให้แค่เป็นเพื่อนอยู่ครับผมปกติครับ
แต่แม่ก็ตาม IG เขาด้วยนะคะ
ฮะ
เห็นแม่บอกว่าก็ตาม IG
อุ้ยแม่ผมก็ตาม IG เพื่อนผมเต็มเลยฮะ <laughs> ไม่มีอะไรเป็นเพื่อนกันครับ
อุตะงานนี้ทำเอาคุณแม่อยากอุ้มหลานซะอย่างนั้นแล้วเมื่อไหร่ล่ะคะจะมีหวานใจกับเขาสักทีเอาใจคุณแม่หน่อยสิคะหนุ่มบอย เรียกได้ว่าเป็นคู่รักปากแข็งอีกหนึ่งคู่เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคู่ของสาวจอยริลณีและหนุ่มอาเล็กธีรเดชที่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าใครจะถามสักกี่ครั้งทั้งคู่ก็จะตอบว่าเป็นแค่พี่น้องกันแต่ก็ไม่วายมีเรื่องสวีทหวานออกมาตลอดนะคะเพราะว่าล่าสุดงานวันเกิดของหนุ่มอาเล็กสาวจอยยังซื้อเสื้อแบรนด์เนมสุดหรูเป็นของขวัญให้หนุ่มอาเล็กอีกด้วยแหมงานเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นเสื้อแทนใจหรือเปล่าคะสาวจอย
ก็วันเกิดใช่ไหมคะก็ซื้อเสื้อค่ะจริงๆไม่ได้ให้ตรงวันนะคะแต่ว่าช่วงที่จอยไปอังกฤษอะค่ะก็เหมือนแบบว่าได้ซื้อมาค่ะ
เสื้อมันมีความหมายพิเศษยังไงบ้าง
อ๋อไม่มีค่ะ ก็คืออาจจะเป็นแบรนด์ที่เขาชอบค่ะ ก็เลยแล้วมันมีที่นั่นพอดีค่ะไม่ limited ค่ะปกติค่ะ
เราทราบไหมคะว่าเราซื้อเสื้อให้
ก็น่าจะทราบค่ะเพราะว่าไม่รู้ไซส์ค่ะก็เลยถาม อ๋อเปล่าค่ะเปล่าไม่ได้เสื้อคู่ค่ะเสื้อแพงไปเราไม่ได้ซื้อให้ตัวเอง
เสื้อแพงไปเราไม่ได้ซื้อตัวเอง
ก็จริงๆมันก็คือคิดว่าเป็นอะไรที่น่าจะได้ใช้อะค่ะแล้วก็จริงๆไม่ได้มีอะไรพิเศษคือมันรู้สึกว่าเดินดูแล้วมันน่าเขาน่าจะชอบเป็นแบรนด์ที่เขาชอบแล้วก็เป็นเสื้อที่ใส่ง่ายๆค่ะคือถ้าถามจอยจะไม่ได้รู้สึกว่าหวานนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าคือถ้าถามในกระจอยก็เป็นแบบนี้แหละค่ะก็แบบเรื่อยๆคือไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องแบบอะไรมากน้อยยังไงแล้วก็เป็นอย่างที่เราเป็นค่ะ
คนลุ้นเชียร์ว่าปีนี้จะแบบสถานะขยับขึ้นไหมพี่จอย
ก็เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมนี่คือเป็นพี่น้องกัน
ใช่ค่ะก็สนิทกันเหมือนเดิมค่ะ
เจเจก็เพิ่งรู้นะคะว่าพี่น้องกันต้องสวีทหวานกันขนาดนี้เนี่ย แหมอยู่ดีๆ ไม่ว่าดีนะคะ โดนโยงไปเป็นมือที่ 3 ของคู่รักสุดหวาน อย่างหนุ่มหมากปริญและสาวคิมเบอรี่ซะอย่างนั้นนะคะสำหรับสาวหน้าใสอย่างแคทซอนยา ที่งานนี้โดนมาว่าเจ้าตัวนั้นเป็นคนทำลายความรักของทั้งสองคนซะอย่างนั้น อุตะจริงเหรอคะเนี่ย แล้วอีกเรื่องที่ว่าสาวแคทได้ร่วมงานกับผู้จัดอย่างหนุ่มวีรภาพ แบบเนี้ยไม่กลัวความเจ้าชู้ของหนุ่มวีหรอคะสาวแคท
เรื่องนี้มีแต่คนถามแคทแต่แคทตอบเลยว่าพี่วีเป็นพี่ชายที่แบบแคทรักมากแล้วก็คือเขารักแคทแบบน้องสาวจริงๆแล้วคือด้วยความที่ว่าแล้วพี่วีกับพี่ต้าก็พูดว่าอยากจะให้แคทเล่นละครกับเขาไปนานๆคือไม่มีเรื่องนี้แน่นอนค่ะ
ข่าวเหมือนแบบเป็นมือที่สามของคู่รักใครเขาหรือเปล่า
ใครอ่ะ
มีข่าวในเว็บว่าแบบ
ใครนะ
มือที่สาม
หมากคิม
เฮ้ย เรื่องนี้ตลกอ่ะจริงๆ
โดยส่วนตัวสนิทกับพี่หมากไหมคะ
ส่วนตัวคือไม่เคยเจอไม่รู้จักเลย ตอนแรกแคทก็ตกใจแบบตอนแรกแคทขำก่อนนาทีแรกหลังๆเริ่มแบบมีกระทู้เยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็เริ่มทำไงดีอ่ะแต่ก็คิดไปคิดมาทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้จักเขาทั้งคู่จริงๆอะค่ะ
ยืนยันความบริสุทธิ์ใจเนาะว่าไม่
ยืนยันค่ะไม่มีแน่นอน
ตัวจริงของเราเราแคทค่ะตอนนี้มีหรือยังคะ
ไม่มี
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
มันก็ต้องมีคนเข้ามาจีบบ้างแต่ว่า ไม่ยังไม่สนใจเพราะว่าตอนนี้คือถ่ายละครเยอะมากแล้วก็เรียนหนังสือด้วยแล้วก็ยังไม่รู้สึก อยากโฟกัสเรื่องพวกนี้เลยอะค่ะ
อุ้ยหัวใจยังว่างแบบเนี้ยหนุ่มๆรีบมาขายขนมจีบได้เลยนะคะ เปิดบ้านต้อนรับอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับเวทีนางงามนานาชาติ ที่จัดขึ้นเพื่อรณรงค์หยุดการทำสงคราม Miss Grand International 2015 จัดตั้งโดยคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลซึ่งการประกวดครั้งนี้ทางบ้านเราเป็นเจ้าภาพ ไม่รู้ว่างานนี้จะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะคะ แล้วเจเจได้ข่าวมาว่ามีผู้เข้าประกวดถึง 80 ประเทศ โอ้โห แบบเนี้ยเรียกได้ว่าเลิศหรูอลังการดาวล้านดวงเลยใช่ไหมล่ะคะ
ก็เข้มข้นขึ้นแน่ๆครับเพราะว่าเราจะไปใช้ชีวิตอยู่ตามเกาะนะฮะ3เกาะประมาณกว่า 1 สัปดาห์ แล้วก็กลับไปอยู่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วโชว์บนเวทีเนี่ยมีความคิดเท่าไหร่เราจะปล่อยเต็มความสามารถของเราต้องรอติดตามนะครับที่ Indoor Stadium รับรองว่าวันตัดสินสนุกแน่โดยเฉพาะโชว์เนี่ย ทำกันทุกๆแบบซีนจะเปลี่ยนทุกๆหลายๆประมาณ10วิก็เปลี่ยนทีครับก็เราทำมาหลายปีแล้วนะครับก็ต้องเรียนนำตรงว่าคำตอบก็คงเป็นคำตอบเดิมก็คือพร้อมมากนะครับแล้วก็ทีมงานก็คล่องขึ้นแล้วก็ได้รับสมัครทีมงานที่แบบมีความสามารถพิเศษมามากมายเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะการใช้ภาษาอังกฤษก็ถือว่าพร้อมแล้วก็เป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าภาพที่ดีที่สุดครับ
ยังไงเจเจก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวงามทุกประเทศสู้ๆนะคะ เป็นนักร้องที่หล่อตลอดตลอดเลยนะคะสำหรับหนุ่มเวย์ไทเทเนียมที่ถึงแม้จะมีลูกไปแล้ว แต่ความหล่อก็ยังเตะตาโดนใจเจเจอยู่ทุกวี่ทุกวัน แถมล่าสุดก็เพิ่งถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงง้อไม่เป็น มีทั้งฉากดราม่ากุ๊กกิ๊กที่เด็ดไปกว่านั้นมีเลิฟซีนอีกด้วยแหมเล่นเลิฟซีนขนาดเนี้ยไม่กลัวสาวนานาหึงหรือคะหนุ่มเวย์
อ๋อในมิวสิกวิดีโอง้อไม่เป็นที่จะออกเดือนหน้าใช่ไหมครับ ครับ มี love scene ไหม I mean มันก็เป็นซีนที่ คนที่เป็นแฟนกันในเรื่องอะครับ ก็อาจจะมีสวีทกันนิดหน่อยครับ
ขออนุญาตพี่นานาก่อนไหมคะ
อานานาเป็นคน cast มาครับ นานาเป็น executive producer ของมิวสิกวิดีโอนี้ครับ นานาเป็นคน cast มาครับ ก็ไม่ต้องบอกอะไรเพราะมันเป็นงาน ใช่ไหมครับ
วันนี้เขามาคุมด้วย
เขาไม่ได้มาคุมครับ ผมชวนเขามา เพราะว่าไม่ได้เจอลูกมาสัก2-3 วันแล้วครับ ผมไปทำงานต่างจังหวัด แล้วก็อยากจะเจอลูกก็ ชวนมาที่กอง
แสดงว่าหายห่วงไว้ใจได้เต็มที่เลย
กล้องเยอะขนาดนี้จะทำอะไรอะครับ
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 ก็ไม่มีอะไรหรอกก็คือการแสดงครับแล้วก็คืองานครับ
แหมสาวนานาเล่นเรื่องเองแบบเนี้ยแล้วหนุ่มเวจะหวั่นได้ยังไงล่ะคะ จริงไหมอะ หลังจากที่เฟ้นหากันมานานในที่สุดก็ได้ผู้ชนะแล้วนะคะสำหรับการประกวดโครงการ Beauty Label Cutie Contest ซึ่งผู้ชนะฝ่ายชายได้แก่ น้องโรเจอร์อชิรวิทย์ที่กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ส่วนผู้ชนะฝ่ายหญิงคือน้องแองจี้อภารัตน์กำลังศึกษาอยู่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากที่ทั้งคู่ชนะการประกวดแล้วนั้น เจเจก็อยากรู้จริงๆเลยนะคะ ว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงกันบ้าง และแบบเนี้ยแบ่งเวลาเรียนยังไงกันคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เหนือความคาดหมายมากๆเลย เรียนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ปี 3 รัฐศาสตร์ค่ะ ก็ไม่ยากค่ะ เพราะว่าเหมือนกับเราได้ผ่านช่วงปี 1 ปี 2 มาแล้วนะคะ จริงๆก็ถ้าถามว่ายากไหมก็ยากหมดนะคะ แต่ว่าก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็สนุกกับสิ่งที่ทำอยู่ค่ะ
ก็ รู้สึกดีใจครับ ก็ ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันนะครับ เรียนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ ปี 1ครับ เป็นภาพยนตร์นะครับ ก็ มันคนละทางกันนะครับ แบบอยากเรียนเยอะๆครับ รู้เยอะๆครับ ก็ ต้องจัดตารางดีๆครับ อันนี้ต้องดูกันอีกทีหนึ่งครับ
โอ้เจเจก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ รีบๆสร้างผลงานออกมาให้พวกเราดูเยอะๆนะคะ เจเจรอดูค่ะ อยู่ในวงการเพลงลูกกรุงและเพลงจีนก็นานนานนะคะสำหรับบีพงษ์พันธ์นักจัดรายการวิทยุชื่อดัง เจ้าของคลื่นวิทยุ 100.75 FM ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของบีพงษ์พันธ์คงรู้กันดีนะคะ ว่าเจ้าตัวจัดงานคอนเสิร์ตเพื่อพบปะมิตรรักแฟนเพลงเป็นประจำ และในปีนี้พร้อมแล้วค่ะ กับโชว์ดีๆ ที่ใช้ชื่อว่าพงษ์พันธ์ One Man Show หลังร้างไมค์ไปนานถึง 3 ปีกลับมาคราวนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะแขกรับเชิญบนเวทีมีดีกรีเป็นถึงศิลปินแห่งชาติ พร้อมด้วยนักร้องคุณภาพอีกมากมายเลยล่ะค่ะ
ค่ะชื่อคอนเสิร์ตชื่อ
พงพันธ์ One Man Show แต่ไม่ได้มาคนเดียวมาทั้งศิลปินแห่งชาตินะครับพบกับคุณ
สวลีภกาพันธ์และคุณสุเทพวงศ์คำแหงพร้อมทั้งพวกเราและนอกจากนั้นยังมี
คุณจิตติมาเจือใจคุณนันทวันเมฆใหญ่พร้อมด้วยคุณอ้วนวารุณีสุนทรีสวัสดิ์
คุณตู้ดิเรก
อมาตยกุล
ซึ่ง ทั้งหมดนี้นะครับมาสร้างความบันเทิงที่เรียกว่า
ในรูปแบบใหม่ในรูปแบบใหม่ของคอนเสิร์ตที่น้อยครั้งค่ะไม่เคยมีก็ว่าได้นะคะที่ว่าศิลปินหลายๆท่านเนี่ยได้ร่วมกันร้องเพลงจีนนะคะเรื่องแสงสีเสียงนี่ไม่ต้องห่วงเลย
แดนเซอร์นี่แบบแต่งชุดแบบโอ้โหมังกรนี่หางยาวไปนู่นนะ
หางยาวไปนู่นนะ
หางยาวไปนู่นนะ
แล้วส่วนพี่อ้วนก็จะใส่ชุดงิ้วที่มีหางยาวๆที่หัวด้วยแล้วพี่ตู้รู้สึกว่าจะใส่ชุดอะไรนะ
ผมจะใส่ชุดกี่เผา
นะครับ
ค่ะคอนเสิร์ตมีวันที่ 24 และก็ 25 ตุลาคมนี้นะคะที่กรมประชาสัมพันธ์นะคะจองบัตรได้ที่ร้านเฮงเฮงเฮง
ใครที่สนใจอย่าลืมหาซื้อบัตรกันได้แล้วนะคะเชื่อเจเจไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะข่าวคราวเรานั้นเวอร์พอไหมเอ่ยแหมแต่ถ้ายังไม่จุใจช่วงหน้าพบกันในช่วงที่2นะคะบอกเลยว่าแน่นไม่แพ้ช่วงแรกแน่นอนค่ะคอฮอลลีวูดไม่ควรพลาดเลยนะคะกับช่วง Miss Holly Update สักครู่ค่ะ
Starberry.